น่ะ
โอ้ แม่นยังล่ะติดหูแล้วมาน่ะ
อัน หูทิพย์ค่ะว่าค่อยได้ยิน
โอ้ โอ้แล้วบ่ค่อยได้ยิน
จ้า
ตัวพ่อเมียง อยู่โปลิเตอร์ไง
เอียงก่อนเบาอันนั้นเนี่ยฟังเนี่ยหนูก็ได้ค่ะพ่อพ่อซื้อชุดโกโกวาให้หนูนะ
หนูอภัยให้แม่ก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องแม่ต้องซื้อชุด จากอันนี้จ้าหนูนะคะ โอบอแมน
ป้าอันนี้ลูกสาวเจ้าติเจ้าไปพ่อติเนี่ย
แม่นค่ะ
เอาคือว่าเป็นนักร้องอัดแผ่น
นักร้องอัดแผ่นค่ะ
เอาอัดแผ่นหม่องใด
ยังก่อน
อัดแผ่นหม่องใดคือบ่เคยเห็นเราอย่างเดียว
อัดแผ่นกระเบี้ยงแหม
โอ้ เป็นงานก่อสร้างต้นน่ะ
นั่นแหละ เนี่ยนักร้องอัดแผ่นน่ะ
โอ้อัดแผ่นกระเบี้ยง
มันร้องไปพร้อมมันก็ยาแนวไปพร้อมมันก็ร้องไปยาแนว
โอ้นักร้องอัดแผ่นมันข่อยละเข้าใจผิดนึกว่าแต่อัดแผ่นอัดซีดี
มันเบิดสมัยอัดซีดีแล้วทุกมื้อนี้นักร้องผีมาหลาย
โอ้ แสดงว่าเสียงดีเติบได้นี่
เห็นหน้าเหี้ยงสิบ่ธรรมดาเลยเสียง ว่าสิเป็นลำก่อนลำเพิ่นลำเดินลำขอนแก่นลำสารคามลำอุบล
อยากฟังลำเพลิน มื้อนี้หัวหน้าสั้นเราบันเทิงศิลป์เพิ่นมาได้มื้อนี้
ลืมประกาศ
จักรพันธ์ลำเพลิน
จักรพันธ์ลำเพลินสั้นเหล่าทีมงานสั้นเหล่ากับมาครับพี่น้องปะทะแพร่เผาแสงทองกับพยาบาลฟินแลนด์ แล้วกับผู้บ่าว
ว่าเกาหลี
เกาหลีน้องแบงค์ซ้อยจู
แบงดอมยาดอง แล้วก็ซ้อยจูอีดีเหรอวะ
เอ้า อาจารย์ คมฟื้มถึงมันกันนะ
อยากฟังลำเพลินจ้าอาจารย์ ลำเพลิน เสร็จลำเพลินมาเลยอาจารย์ ป้าเสียงดีตัวละ
เดี๋ยว พี่น้องเอ้ย เวยจากกำนำนิทานมาฝากข่าว วันนี้ศิลปะลำเพลิน นี่คือเข็มลำเพลินจากจังหวัดมหาสารคาม
ได้ค่าเนื้อย่างละ150 บาท
ลีลาทาฟอดจากแคมลำเพลินจากจังหวัดมหาสารคามสำนักงานของสมทวิน
เดี๋ยวคือป้อนหลายแต่คือบ่ลองจักเทีย ยังป้อนหลายหลายลองเนี่ยปะนั่นมาเป็น โอ้ย
แคมเนี่ย
แช่มยังวะนี่
แคมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
โอ้
มึงรับเนี่ยมึงเป็นฟอน
เอาแม่น
มาถูไทยมู
เอา
<laughs> หัวหยัง
คือปลาลุงแท้
กูเห็นมึงแสกกลางกูอยากแสกคือมึงเนาะ
บ่ได้สวยคือเขาอ่ะ
เอาไม่ได้มาน้ำกันมานี่
บ่จ้า
ค่ะ
คนละขั้นอยู่ค่ะ
มาคนละคัน
โอ้มาคนละคัน
จ้า
เอา
อันนี้สารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ค่ะ
อันนั้นขอนแก่น
คนละเส้นค่ะ
โอ้มาคนละเส้นพร้อมเอาแต่สัตว์เอาที่ละคนนะสัตว์แม่เนาะเอาคนละคนอันลำเพื่อนลำเพื่อนจ้ะอยากฟังลำเพื่อน
คนละเส้น เออ จ้าพระอาจารย์
จ้ะ ขี้เลยเนาะเนี่ยเนาะ แล้วก็เสียงดีๆจาก JR Music ของพ่อลำพู อาจารย์ภูมิกับพี่น้อง ผู้อยู่เบื้องหลัง
อย่าขายหนาเด้อล่ะเด้อ พี่น้องเมืองนี้รักกันก่อน บิ๊กกี้ศรีนานวล วิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ มาฟอดคือกุ้งแท้
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชายมามาไอมาไปชมทินมามาไอมาไปชมทินทักษิณบ้านน้องสิร้องเบาสู่ฟังบ่ต้องตั้งใจต่อรับคนถึงฤดูปากตามเสียงลงทางน้ำตามของน้อยก็มาจากเขื่อนก็จะเหลือต้องแจ้งบ่มีเสาเก่ามอง
เอาขี้สูงกว่านี้อาจารย์ขี้สูงกว่านี้ มันต่ำโพดมันต่ำโพด เอาขี้สูงกว่านี้มันต่ำโพดเอาขี้สูงกว่านี้
นี่แหละคิดมาเดือนเพ็ญ เออขี้นี่ลองให้ได้เด้อล่ะ
พอดีไหมป้าจ้าโอเคโอเคพอดีพอดี
จ้าจ้า
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชายมามาไอมาไปชมทินมามาไอมาไปชมทินจักรสินบ้านน้องสิร้องเบาสู่ฟังบ่ต้องตั้งใจต่อรับฝนถึงฤดูปักดำสิดังลงทางน้ำตามของน้อยก็มาจากเขื่อนก็จะเดินสังเจ้าบ่มีเสากะมวงตาเลี้ยวมองตักกันลำเปล่าตาเลี้ยวมองตักกันลำเปล่านั้นบ่สิ่งสูงยาวไปผิวทัดงามตาถึงเดินหาวสัก
อาจารย์มันต่ำโพดเอาสูงกว่านี้สูงกว่านี้ เราลองมันต่ำเราเสียงเราบ่อันนี้เสียงเราบ่ถึง เอาสูงกว่านี้
ปาด
โอ้นักร้องเจ้าสุดยอดเลยแม่
มาตรฐาน
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่แหละ เจ้าของแชมป์ผลงานแผ่นเสียงทองคำ
เออผู้ใดผู้ใด พิมพ์ใจเพชรพนันชัย
พี่น้องซื้อบัตรยังทันนะพี่น้องเด้อ
นี่เจ้าแม่ลำเพิ่น
ลบออกหูมึงแท้บ่เนี่ย ไป
โอ้ยเด้ชายโอ้ยเด้ชาย
อาจารย์มันจำหมดอาจารย์มันจำหมด
อะ
เอาสูง
มันบ่ถือขี้ได้มั้งหัน
ยังต่ำอยู่ติ
ยังตามอยู่ยังตามอยู่ เชิญเชิ
ฟังลำเพลินเนี่ยมันห่าวมันจืนลุกขึ้นยิ้มลุกขึ้นฟ้อนฟังเสียงแสกกันหวานจากอาจารย์นักดนตรี
อาจารย์มันจำอาจารย์มันจำ
เดี๋ยว แม่
เดี๋ยว
อัน
เป็นได้
ขอแพมเพิดนะจ้ะ
เป็นอย่าง
ฝนตกบ่ดากข่อยคือซุ่มคักเถอะ
ดากอีหลาไม่ได้ซูม อีหลาขี่ยอด
แม่นอีหลีตี เฮ้ย ดมซอยในเอี้ย
หนีนะนะ
โอ้นักร้องในสังกัดเจ้าตินี่แม่
แมนว่าต้องห่วงค่ะ
สุดยอดข่อยมักอยู่ข่อยมัก
สู้ว่าอีนี่ป่วย
เออ
เออ
สองอีนี่สามารถสูบแท้เลย
โอ้
แมนละ
สองคนนี่ซ้ำเจ้าผู้เดียว
แมน
แสดงว่าผู้นี้กับธรรมดา
ว่าธรรมดา
น่ะ